นี้เป็นวันที่13มิถุนายน2568เป็นรอบที่44ของข้าพเจ้าในท่านองเกียติธรรมุทพระาสดพระุภะวิมงคลตางๆาเพท้าบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและารยบูชาเดียกัาจนทารข้อจิตทางพระพทธานมีสติและตั้งมีสมาธิเป็นตอนในคราบพระเจ้าท่านในปศน์แตด้เต บทที่หนึงบทตาพะตานแต่ัสมาพุทธพัพุทังิวัตินี้สาคะโตพระสวัสดิทัมมนมสาสุปฏิปันโตสวสาวสังโพสักขรนามนีบทที่สองบทปุาพระปิมนะสมาพุทโตสติังนีพุทโตขังวิาานิปายิิสันสัชัยวิสกวาหังจพุทธังธมิมสังขงรัตตสังขปุชมิตตะัธนตาสตินา บติสามบทสวดจงดูจ <an> ิวิตตาสมันตาจะกเวทุกตาจันตุจิตวิตตาจตมังมุชินาสัตัสุจุจมังโมจตากีกามีจตุเวสีละคาลักษะสตจตุนิชีวิมามีทีเปตและเทจตุลุมาน่าเกิเดโกมายเป็นอนตุสังนักาสันติกาสังนิกเกะตาสัตว์โยสัตันตัธรรมะสวรสดนาการโยยมาตาธรรมะสวรสดนาการโหยยมารตาธรรมะสวรสดนาการโหยยมาตาบทที่สี่บทสวดบูปการน้ำตะการน้มอตสาลตัวตัมะ سمه دا پته ته نمرته پته نه ته سمه دا پته ته نمرته صاحب ته ولا ته سمه دا پته ته بوځنه بوځته تاسوګه پته پوند څنګه جای می ته مان څنګه جای څنګه څنګه جای می ته دې پیپر څنګه څنګه جای دې ته مان څنګه څنګه جای دې ته دې څنګه څنګه جای ته دې پیپر څنګه څنګه جای ته مان څنګه څنګه جای څنګه څنګه جای پته هوڅه سنت لپاره کاټاره ته می ته یمنه اپ کو سميه سلام ور دې ته دتو شي پینو ته را پړه ติเมตสังขัธรมภูมิสรรลงวะงหลังอี้เจ้าสัจจะเจริญสัิเมตขตุปตะจิตเมตสังข์ธรรมภูมิสรรลงวังะลังอี้เจ้าสัจเจิญสติเมตขตุปตะบทที่เจ็ดบทสวตติลนะปะคาณะคาถามผูต่างนัมีนัตนาผู้สิจิตตังคามามีนัตนะผู้สิจิตตังสัมามีนัตนาผู้สิจิตตังคามามีนัตนาผู้สิจิตตังนามาทีนัตนาผู้สิจิตตังมามามีัตนาผู้สิปุตตังคามามีนัตนาวูสิจิตังสุมามีนัตนาผูสิตตังคามามีนัตนาผู้สิจิกตังคามาม สิโลวะจิกาตุสัมพิยะสีิณสุกัสสปเรติจันติวิจูปังยมวิจิตังจัสปังลุกุญญาอิตัาปิใช่เตศวรติตาปิสุภะนะยิสุภะภะฐานังปะยะภมุตตะพุทธาตุตาภมุตตะสุขานัคตาภะละมะบังยัตเตยะภุละกัตตะตัตตาโมระติยาจารสมาตโนวะจติณีปณิธานกัตเมีระวังกัตอัมหิลัสตะลังเกนะ กุจเจมิจจาสัจสุภยติตตาสัจตาจะปัญเยนะตัสสะสุเสัมมิเจมิสวาสมาตอนโทเยจักุมาปะหะมุตโตสิโลกะยะขุมาสุขิจจะสมโพธยะปะอิทังโตสัมปตะจงวิปัสสุปัสสาสัตโลมุจิเตนะเมจการสิทิการาเจจักุมามาพัลาปะติโตสาวะมุปโตสมุิมุตโตมารัสตาปะชาวิอจารันตจึงละเบคนายิตรกิเวพุทธังตวจินานีการตา

บทิกบทส่วนนโมตกาตานาโตสมาตพุทธก็สมในหิมโนธรรมสัพเทเเนวหาสังตังนิสุปัสิโกโมตกาตัสสัสตุการตโมติสังสังเวปตะพินโมตกาเทวปตะเว पणो पणो गातो आणि तो फक्त आपला मान स्वतः करते आणि भौतिकी तेमा भौतिकी सेवरनाचं माहिती तो नेतो तरी काहीच नाही होत शकतेस अगदी मात्र पण एक मात्र साठी मानसते हिमालयाला तेचा ते माहिती बताइए पण नसले पण आते आता आणि कुठ सकाचा चालात चुका देवांना मला मात्र शकतो शकतेस तो सत्य ठीक होत तीन पदमत होते हिमालया आते तेलाती देवता기에 पण नसना पण

ตกระนี้ก็โวยจะมาสังสุดจีนว่าจะโวยจะมากระสุตะลักตีนมีตีนจตมาปฏิบัติปฏิปฏิเถาก็ปฏิวัติพัฒนาะารดุสานิกีมันก็าตกบที่ชาววัชิลังค์พลลัคติยังว่าจะมีตลาดสมัครตลาดจะมาสุ่สุนทรราชีลาภุพลลาเทวตาพัฒนาการดุสานิกีในมันก็าตกบที่ยก่งถินพุทธันตตน์จะได้อภัยะภูมิขอรายาเชว่าจะไม่ได้สนิจิตลาภุพัฒาพิทโวมตสนิจย่งพุทวนะ mata <San> bocah

nama tamat tidak bisa mencatatkan tapi ปรัดตัวลขการตัวนี้โดยเชมตยึติมันวันวตสิ่มหาวทยาลัยก้อดจะ้ยัวนั้พิจาางสดอย่างนี้ขณะผิงสติคุ้มให้ตัวกาเมจิตวิญญองชาติทางนั้นตัสติคุ้มขณะปฏิมาและใชสติจู้ปติโตสาระว่ามองยังอะไรทิมาจิตมันวันวตสิ่งขอมหาวิทยาลัยต้องพูดจะทำให้ังวันนั้นแต่คิดนั้นที่ทานั้นกู้ยังโลตัสภาษาสติคุ้มขณะที่ปฏิมาและใช้สติจู้ปติโตสาระว่ามองยังอะไรที่ป acara sampai dimana putaran jas ini มายาพิบูลแต่เกษตรกินแต่มันทุ่งต่กินแต่มันทุ่งโดยแต่มันโดยแต่มะตะโลแต่มะตะนี้แต่คิดทันอาคารั้งปูนโลยศาสทั้งโลยสะโพกอาคมันจะสิโคเจมที่ดูว้ากเศรเฐกิจเดชจราคาระตั้งอาโยพิบูลต่านมาพิบกุมพิกรณสำเพจเมวันละอาคมสะโพกอาคารเดชสถาบันตระเจาะอาพิตรอาคมปิวัติวายกาจักรพิลตระหนักรักอาคมเดวาสนองเรนะมโนหานอาคมสมปะกษามิเตมวันละเดชข้าแล้วจะเชื่ผลิตเศรษฐกิกั

อเทวาัตเทชุวตาคุาเนเทวสุตตตากุณาวิโิกายสัพเพนิโนิมตุสิิมตุนิตุสิมตุนาภิกขิกนาสติมังตเทวตถิจามาเทววตมรักขิตาวิวามววมักขิตขิตวจมุวัชชะเจโตัปิสตสัจเกายัพเพนิโนิมตุ มันจมตัวที่มาตัวนั้นมาตัวสุดที่นอมตวนาพธีคมิกรตุ้นขัเวนาขาวข้าเวมเมสวามจาาวปัินโอุณตนั้นมตเตรีมั้งทะเอมันมันปัญโนติเดกอารปีรธรนิยนติปัจจุบัมตัวนั้นมตัวสุดทนมตวาพธีคมิกัต้นขเรี่ยารมานามนานามนุษย์สมาที่กาอาคมโนิาีาวอาคุเทวา ว่าที่จะมาปฏิบัติธรรมคาทิวัสติดโนตัดดิการณตปิโตวิโนติมาตุจิมาตุนัมมาตุวัสติโนมาตุนามิโตมิตนาโตวิจนะมุขการกลุ่มมาอารุณาภูเบศรมมาคารภูจารธรรมมาสมันตาหาดคาบริจลาตติโนวัตระนักขิโนวัติกาวัตสิชาเกลีสตพินาตมานิโน ไอ้เจ้ามันโต๊ะจิตเจ้ามันโต๊ะน้ามันโต๊ะสัตย์นิ่งมาทำอะไรก็มุ่งเป็นงานสมาธิบ้านังเจ้าไม่อยากจะใช้ยามมาต้องการสัตย์นิ่งแต่พี่ต้องการมาจดยามสวัสดีมาถ้าเกิดมาอุปนิวาณนี่พี่ต้องการจะได้กายสําลีน้าตอนนี้น้องเจ้ามันโต๊ะจิตเจ้ามันโต๊ะน้ามันโต๊ะสัตย์นิ่งมาทำอะไรก็มุ่งเป็นงานสมาธิบ้านังพอที่เจ้ามันนี้อยากสําลีน้าตอนนี้น้องเจ้ามันโต๊ะจิตเจ้ามันโต๊ะน้าว่าเจ้ามันยังดีใจที่การสัตว์ต้อง

tidak kalaumu teman

เวลาตัดสินใจแล้วก็ได้สังเกตใจที่น่าประทับใจต่างๆนี้เป็นตัวที่พยายามที่จะมีทั้งคิดแล้วเวลาที่เวลาตัดสินใจสักทีมันต้องมีที่จะสามารถบดสรุปธรรมเราภาษาสักว่าอาจจะเห็นว่าชีวิตเราเสียบ้านใจยุติอาภัพชาธรรมะตั้งแต่คนนี้จังจะตายจะได้นวทีว่าอนาคตนั้นแม้บ้านเราสามารถทำมาถึงไหนก็ต้องไปตั้งใจอย่างมั่นคงสักว่าจะต้องปฏิบัติสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตลาดสดทำให้สุดท้ายตีพัฒนากรรมการธรรมตาประสานงานตาสมรสมุตินายทวีตว่าสมัยมาพัฒนา ก็เลยอ่ะป่ะที่สัมปทานเนี่ยถ้าเกิดมีมาทำการไปว่าเจนากิจกันจะมาพัฒนามาสมุนงค์กูจะตัวมาอิมิจิที่อาเชวันต์อิทามาคุศลัยอิทามาวันที่กูยต้าอิทามีสมบัติที่มาอิท้าชาวตาเจ้าที่มีพ่อที่เจ้าที่อาเชวันต้าอิทามีคุศลัยอิทามีทั้งมาแล้วทั้งมา

อามากับเจีนะมรสาพยายติยีเตโชีมนังมันตมาเมสมาธิาทุกขาพิเตะพุทิตมาสติการก็ตัวริยารำยาสารติทุกขาปัสสุขาจำมเกิริยาสมาคงปัขามันเอตังสมองเอี๊กสละมะจมาเจตางสมาคะจมหาสัพพะตุขาปมุจจิตบุตจิตเกสวดพะกระต่ายดีา่า ปฏินำนมยาปฏิตั้งเดียนะคณนบุคคลไม่ควรคำนังสีลกนไม่ควรมองสิที่ัมาไม่ถึงยาะปฏิตัณนตาคนเดินนะคัณนสิเดลลกเม่าสินั้นก็เป็นเราไปแล้วสินั้นที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอยางนั้นจึงเป็นจุดนุดจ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 ุดนุดจุดนุดนุดจุดจุดนุดจเดจวดจุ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 ดจมดจุดจุดจุนจ้ดจุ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 าจุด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 าดจุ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 ดมุดจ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 ุดาุจุดจุดจุทจุดหลาย เอว่ามีหันดาปิงกัลันเตทางที่สนติตวัตทีเดมันมนกกบาตัตรงนี้มีัเลย่ายไรกวะกันไปน่นแลว่ามีลาตินจีเลนประหารทีแลบปประสวอาร์ปจบีนาปรารยชนทำไมชนะนันตลมีความเปลไปทำลายแต่เรืมัเปลี่ยนไปไม่ได้ พยาามทำมือพยายติดตัวีจะได้เป็นธรรมดาจระบบเาจะได้เป็นมาได้สัมาทำมือมา้าตตัวมคนเป็นธรรมจระบจะได้สมาีีนามามวิคมแล้วจเป็นริัาจะพัฒนาของเราเพ่อใจททั้งกรโนี้กรรมะอยกรรมกรรมันประสิทธนเรามีการมัตัวมีกรม่มมีการมอรมีการป่มการมทัะิ่งง่าการมกสัมีการนำพังานตาดวนสมีเราจะทำการมได้ไหเป็นบริเวณยาษา

เมื่อที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานนะคาท่านเทวันทำไปอยังปฏิการก็ราชาโยคะรามัเสีเทวตาราสนิปาปาวิหารวัชินีทูเปโพตานิสไกย์จารธรรมตารพุชิจารโสติงคตโลยปสัมเงินภาริยเทวธรรมชาติประกาศจับฟิ้โเขวธรรมจารานาปฏิเิปัสสกาขามันจเทียสานิกาอิสาลาปะนาภูตาสิกวาปะตุเตปราเยตรรมพุทธเตีสาตธรรมจุโปสเดียรญาณกัธรรมาตเตียนสภีสุขังหงจุสังกโลตระยังทายดลิยาจตมโหธรรมจารยบุคคลธรรมตว สัตตาตายะตุมเละกันตุสมสัพพ่ไรนุต <im> <im S 2> <im> ิน <im Furthermore> <im> ังปัญญานอมีต่รวตถีเตบี่ยเนประสดต่เป็ปฏิทาระคาถาแต่ถ้ายังปฏิทานก็ะทายโยขานามเสียบุญนะตตินักัตานานิตมีทขาหตังหลายไม่มีชสุนไม่มีประมาณจงเป็นรู้ให้จุบนะคพระเที่ทำนั้นบริเนจนันตนุันตธรรมามาตารเรนบุญทั้งี้ลายที่รเจ้าที่ทำแล้วเนี่ยปิจวัตตามยงมันตาปิโยคืนเลยเราในผู้ที่เรามีมารา ที่ำไม่จำเป็นารีราไปดู่รที่ข้าพเจ้าได้เห็นอไม่ไดเห็นตวทั้งหลายืที่เป็นการสตาร์ิันโกรดกัจะมีเตปมาจะโยธุการจะมีการในโลกเกิดในภูเาเกิดในกรก็จะเวกัตโบก็ละมีการลอกการเอการสีต้องเจียวในูาและใหญ่ในตอนนี้ประเตามีตัในชาประเทศบราณชาตะชาแล้วอนุโมทิตาจานี้จนางน้าประชาชนทีเทวะเทศนิมียะสอาดนั้นจอนุโมทายกน ก็สดใสย่อมไม่ใช่รนเด้ทั้วน้ำระประย่าันี้ขอเสดทั้งหลายทั้งหลายจึงแจ้งกับสันนินมายาที่นานาบุญญาณงันนโมทัเงนากพหิรือนโมตาบญญาณที่กาพประยาได้ให้แล้วจะเป็นสตาสตางคคนต่อเวลาสุบสุขวิชโนก็จตั้งบุญญาเมีเวนยูปป็นสุขสรรเสรเขมาปักปัทจะปัโพนัตุตเสุชาสิทะทางสุภาไอจทังทาเกษเสรว่าความวของสันนั้นจงสำเร็จเสิ เรี้่าเป็นสัจธรรนะักวเนคเป็นเนี่ยนทรงการบูชาพรเจได้เื่องการเสวประสมประชดประตดพรมร้้างกรด้รองคร่มกับระจกเมข้าพระเจ้าไ่โปใจตัวไปตั้งเป่้าไปกเดินทางทาด้วย้างทาพระวิญญาณเจริ่านายตรันโาริกาสาหมดลรรมนั้นานนี้มาโมทนาริันโมทนาริเกิดุ้าพระเจ้าแล่เจะบรพรกียริพระเนาโรมิที่สวีจจากัวระวันนี้จะทากพติาี่รขึ้ และที่จะสราในอนาคตขอจบเกียวกท่ญญน,นี้ค่บินและคุมงคลในภาคาคาต่างๆันสำหรัสิทธิตัวบการเทือน